ค่ะ ฉันใกล้ถึงแล้วค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวรีบไป
เป็นอะไรของมันวะ น้ำมันก็เติมแล้วนี่วะ
คุณลุงมีอะไรฉันช่วยไหมคะ
เนี่ยใครอนุญาตให้เธอมาเรียกฉันว่าลุงฮะ ยังไม่แก่เลยเรียกพี่ก็พอแล้ว
อ่าโอเคค่ะ คุณพี่มีอะไรให้หนูช่วยไหมคะ
<laughs> อย่างนี้สิถึงได้น่าคุยหน่อยพอดีรถมันเสียนะลูกสตาร์ทไม่ติดไอเราก็จะรีบไปประชุมซะด้วย
เอองั้นเดี๋ยวหนูลองดูให้นะคะ
เออหนูพอเป็นเหรอลูก <laughs> เดี๋ยวลองดูสิ <laughs> เออ เออ เป็นไงพอดูสิ
คุณพี่ลองสตาร์ทรถดูได้เลยค่ะ
อ๋อเหรอเออเออ โอ้ยติดแล้วอ่ะแหมเก่งจังเลยหนูเออ นี่นี่เอาค่าเสียเวลาไปลูกไป
เออ ไม่เป็นไรค่ะ
เอาไปเถอะนะเล็กน้อย
ไม่เป็นไรจริงๆค่ะ
ไม่เอาไม่เป็นไรโอกาสหน้าจะเลี้ยงข้าวก็แล้วกันไปก่อนนะจ๊ะ ไอ้
สายแล้ว
โอ้ยทำไมไม่มาอีกเนี่ยสายแล้วนะ เฮ้ย เน่ง ทำไมเธอถึงมาสายขนาดนี้ฮะเธอก็รู้ว่าคุณชาลีเขาเป็นลูกค้ารายใหญ่แล้วก็สำคัญมากเลยนะ
ขอโทษจริงๆค่ะคุณแนทพอดีว่าระหว่างทางค่ะฉันเจอคุณลุงเออคุณพี่คนนึงรถเขาเสียค่ะฉันก็เลยต้องช่วยเขาก่อน
ฉันรู้นะว่าเธอเป็นคนที่จิตใจดีแต่เธอช่วยคนอื่นนี่อืม เธอรู้จักกับเขาได้ยังไงฮะ สวัสดีค่ะพวกเรามาจากบริษัทดอยแม่สลองวันนี้นัดกับคุณชาลีไว้อะค่ะ
ต้องขออภัยด้วยนะครับคุณชาลีเขาไม่อยากพบพวกคุณ
เพราะอะไรเหรอคะ
ก็เพราะว่าพวกคุณมาสายไงคุณชาลีเลยไม่อยากพบ รบกวนพวกคุณเนี่ยกลับไปก่อนนะครับ
นิ้ง เห็นไหมว่าเป็นเพราะเธอมาสายนี่ฉันเห็นแก่ว่าเราอะรู้จักกันมานานนะก็เลยร่วมลงทุนบริษัทนี้กับเธอฉันรู้ว่าเธอเป็นคนที่จิตใจดีแต่เธอควรดูสถานการณ์ก่อนไหมมันไม่ง่ายนะนิ้งฉันจะนัดพบกับคุณชาลีได้อะแต่เธอกลับเอาเวลาไปช่วยกับคนที่ไม่รู้จักอย่างเงี้ยเธอคิดว่ามันสมควรแล้วเหรอฮะแล้วยังไงเงินลงทุนเราก็ไม่ได้ เงินค่าใช้จ่ายเดือนหน้าของบริษัทอะเธอเป็นคนจัดการทั้งหมดเองก็แล้วกัน
คุณแนทคะฉันว่าเราคุยกันสักพักดีไหมคะเดี๋ยวถ้าพบเขาอ่ะฉันจะเข้าไปขอโทษเขาเองค่ะ
รอเหรอ รอไปเองคนเดียวก็แล้วกัน
นี่คุณ อยู่ไปก็เสียเวลาเปล่าเชิญคุณกลับไปเถอะ นี่คุณ ที่นี่มันบริเวณของบริษัทนะคุณมาเดินไปเดินมาแบบนี้มันจะรบกวนพนักงานคนอื่นเอานะครับ
ต้องขอโทษด้วยนะคะ
นี่คุณ ยังไม่กลับอีกเหรอ ผมว่าคุณกลับไปได้ละ คุณชาลีเนี่ยเขาตัดสินใจแล้วว่ายังไงก็จะไม่ร่วมลงทุนกับคุณ คุณกลับไปซะ
ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตโอ้ย หนู
ลุงเอ้ย พี่
นี่หนูมาทำอะไรที่นี่
อ๋อพอดีวันนี้หนูมีนัดคุยงานกับลูกค้าค่ะแต่ว่าหนูมาสายลูกค้าเขาก็เลยโกรธแล้วก็ไม่ยอมเจอหนูหนูก็เลยกะว่าจะนั่งรอเจอเขาเพื่อที่จะขอโทษเขาอะค่ะ
แล้วหนูได้เจอเขาหรือยัง
ยังไม่ได้เจอเลยค่ะ
หนูว่าไม่ต้องไปรอเจออะไรหรอก ไอ้คนแบบนี้มันไม่มีน้ำใจแค่คนมาสายห้านาทีสิบนาทีแต่มันรอไม่ได้งอนไม่อยากจะร่วมลงทุนกับเขา พี่ว่าไม่ต้องไปแคร์มันหรอก แต่ว่า ลุงเอ้ยพี่ว่าจะเลี้ยงขอบคุณหนูงั้นเราไปทานข้าวกันไป
เอา เอาไว้รอบหน้าก็ได้ค่ะแล้วก็หนูขอบคุณสำหรับคำแนะนำนะคะแต่ <laughs> หนู นั่งรอเขาอีกสักพักหนึ่งดีกว่าค่ะ
ไม่เป็นไร ไม่ต้องขอบคุณขอบคุณอะไรหรอกคือ ลุงว่า <laughs> พี่ว่า คนเนี่ยนะถ้าไม่ร่วมลงทุนกับคนดีๆที่มีน้ำใจอย่างหนูเนี่ย ไอ้พวกนี้มันโง่ อาจจะไม่โง่เท่าไหร่ก็ได้ <laughs> เขาอาจจะหน้าตาดี <laughs> งั้นเดี๋ยวว่างๆเราค่อยนัดกันนะ
ได้ค่ะ
ไปก่อนละ <laughs> น่ารัก สนุกแน่ละแม่จ๋า
นิ้ง
ฟีฟ่า เรียนจบมาตั้งหลายปีไม่เจอกันเลยอ่ะไม่คิดเลยนะว่าจะเจอนายที่นี่อ่ะ เฮ้ย นายทำงานที่นี่เหรอ
อ๋อเปล่าอ่ะพอดีบริษัทฉันน่ะร่วมลงทุนกับบริษัท ดี โอ ไอ เก้าเก้าหนึ่งอ่ะ ฉันมาคุยธุระนิดหน่อย
อย่างนี้นายก็ต้องรู้จักคุณชาลีอะดิ
รู้จักสิ มีอะไรหรือเปล่า
ฉันนัดคุณชาลีไว้ว่าจะคุยเรื่องการร่วมลงทุนแต่ว่าฉันดันมาสายอ่ะคุณชาลีเขาก็เลยไม่ยอมพบฉัน
คุณชาลีเขาไม่ได้เป็นคนแบบนั้นนะ พอดีเลยพรุ่งนี้ฉันนัดคุยธุระกับเขาไว้อ่ะเดี๋ยวไงฉันบอกให้นะ
จริงปะเนี่ย ฉันรบกวนนายด้วยนะ
ไม่เป็นไรหรอกว่าแต่เธอไม่ต้องรอเขาแล้วแหละ เขากลับบ้านไปแล้ว
ฮะ
มีเรื่องอะไรเข้าใจผิดกันหรือเปล่าครับ ท่านประธานครับทางนี้ครับ
<laughs> โทษทีเก้าอี้มันหมุนเลยฉันงง ฉันได้ยินมากับตาเห็นมากับหูฉันเลย
ฮะได้ยินกับหูเห็นกับตาหรือเปล่าครับ
ใช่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 เก้าอี้หมุนหลายรอบฉันงงไปหน่อย <laughs> ฉันเชื่อว่า ฉันเข้าใจไม่ผิดแน่นอน
ท่านประธานเนี่ยก็ ขี้เล่นเหมือนกันนะครับเนี่ย
<laughs> ฉันเล่นมาหลายกองแล้ว
ฮัลโหลนิ้งเมื่อไหร่จะถึงเนี่ยสายแล้วนะเว้ย เฮ้ย นี่ลุงเดินไงอะคะไม่ดูตาม้าตาเรือเลยรู้ไหมว่าโครงการนี้มันราคาหลายพันล้านนะถ้าเกิดว่าโปรเจกต์นี้มันเสียหายอะจะมีปัญญารับผิดชอบไหม
ขอโทษครับผมคืนให้
เออลุง รู้จักคุณชาลีไหมอะพอดีว่าฉันมาจากบริษัทดอยแม่สลองจะไปเสนองานโปรเจกต์อะค่ะ
ไม่รู้จักหรอกครับ
เฮ้ย จังจังนิ้งก็มาสายโอ้ยกี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย
เพราะอย่างนี้ไง ฉันถึงไม่อยากจะลงทุนกับบริษัทนี้ เพราะว่าฉันประทับใจในมารยาทอันเลวทรามของผู้หญิงคนนั้นมากโอเค อย่าพูดเรื่องนี้กันเลย เอาเป็นว่านายก็เหมือนกันนะถ้าคิดจะคบใครเป็นเพื่อนแล้วก็ ดูให้ดีก่อน
เฮ้ย ท่านประธานครับ
นี่นายล้อเลียนฉันเหรอ
เออเปล่าครับผมจะไอเฉยๆ
ฮัลโหล
ฮัลโหลนิ้ง ฉันว่าเธอกับคุณชาลีอ่ะต้องมีอะไรเข้าใจผิดกันแน่เลย
เข้าใจผิดอะไรอ่ะ
งั้นเอาแบบนี้ไหม เดี๋ยวฉันจะนัดคุณชาลีให้แล้วเธอก็ไปอธิบายให้เขาเข้าใจใหม่
โอเคขอบใจนายมากนะฟีฟ่า
เนิ้ง เธอได้พบกับคุณชาลีหรือยัง
ยังเลยค่ะคุณแนท
ฉันกะแล้วและฉันก็คิดว่าเธออ่ะไม่เหมาะกับการเป็นเจ้าของบริษัทหรอกนะเธอไม่รู้ใช่ไหมว่าเธอทำอะไรลงไป ฉันคิดว่าฉันอ่ะจะไปเปิดบริษัทของตัวเองต่อไปเนี้ยเราเป็นคู่แข่งกันนะ
คุณนิ้งครับคุณโอโซนอ่ะขายโครงการของเราทั้งหมดเลยแล้วก็ยังไปวางแผนยกเลิกโปรเจกต์คุณชาลีด้วยครับ
ฮะ อะไรนะ
นิ้งฉันนัดคุณชาลีให้แล้วนะ
ขอบใจนายมากนะฟีฟ่าขอบใจจริงๆ
ไอ้เต้เอก
คุณลุงเอ้ย คุณพี่เออ เชิญนั่งก่อนค่ะ
แหม ผมดีใจดีใจได้เจอคุณอีกรอบหนึ่ง <laughs> อ๋อ วันนั้นเห็นว่าไปนั่งรอเท่าแก่เขาได้เจอกันหรือเปล่า
ยังไม่ได้เจอเลยค่ะแต่ว่ายังดีนะคะเพื่อนหนูช่วยคุยกับเขาไว้ให้แล้ววันนี้ก็เลยนัดกันมาเจอกันที่นี่ค่ะ
อุ๊ เราก็นั่งตรงไหนล่ะ
อ๋อเขายังมาไม่ถึงเลยอะค่ะหนูคิดว่าคงรถติดเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็น่าจะถึงแล้วค่ะ
นั่นเลยถือว่ามาสายถ้าเจอหน้ามันแถวนี้นั่ง ชักสีหน้าใส่มันไปเลย อืม
คุณแนท ผมได้ยินมาว่าคุณชาลีเนี่ย ทานอาหารอยู่ที่ร้านนี้ครับ
อู้หอนแถมไม่
นิ้ง
คุณแนท
คุณชาลีครับ ถึงนานแล้วเหรอครับ
คุณชาลี
คุณชาลี
เอาฟีฟ่า ยืนค้ำหัวผู้ใหญ่อยู่ได้มานั่งสิเฮ้ย นั่งนั่ง
<coughs> คุณชาลีครับ เธอคนนี้เป็นเพื่อนผมเองครับ เธอชื่อว่านิ้ง เธอเป็นคนดูแลโครงการบริษัท ดี โอ ไอ เก้าเก้าหนึ่ง ครับ
แม่เจอกันตั้งหลายครั้งผมก็ไม่ได้ถามชื่อ ครับผู้หญิงคนนี้ใครอ่ะ
อ๋อ เธอเคยเป็นหุ้นส่วนของหนูอะค่ะ
เคยเป็น แสดงว่าตอนนั้นฉันก็เข้าใจเธอผิดสินะ แล้ววันนี้เอาเอกสารโครงการมาหรือเปล่า
เอามาค่ะ
เออเอกสารโครงการน่ากินนะโกยซีหมี่ราดหน้าที่หนึ่ง
มีกรอบร้านหน้าที่หนึ่งนะ อันนี้มันเมนูค่ะ
ก็คุณส่งมา
อันนี้ค่ะโครงการ คุณชาลี จะอนุมัติไหมคะ
ไม่ ถ้าเป็นของคุณนิ้งแล้วก็ผมจะอนุมัติทันที
คุณชาลีคะ ช่วยรบกวนคุณชาลีเนี่ยพิจารณาดูโครงการของดิฉันก่อนนะคะก่อนที่คุณชาลีเนี่ยจะตกลงเซ็นอนุมัติค่ะนี่ค่ะ
คุณจำผมไม่ได้เหรอ
คุณพูดเรื่องอะไรอะฮะ
แต่ตอนนั้นที่ผมปฏิเสธการเข้าพบของคุณสองคน ก็เป็นเพราะคุณ การที่ผมจะร่วมลงทุนหรือว่าร่วมมือทำงานกับใครเนี่ยผมต้องดูถึงลักษณะนิสัยใจคอ เพราะนั่นมันจะบ่งบอกถึงประสิทธิภาพการทำงานของบริษัทนั้นๆผมพูดตรงๆนะ สำหรับคุณ คุณสมบัติไม่ผ่าน คุณนิ้งครับ เราไปหาอาหารอร่อยอร่อยฟังเพลงเพราะๆจิบเครื่องดื่มเบาๆกันดีกว่านะครับตอนนี้บรรยากาศมันไม่ค่อยดีเลย <laughs> ไปครับ <laughs>
เดี๋ยวก่อนนะคะคุณชาลีค่ะคือรบกวนคุณชาลีเนี่ยช่วยพิจารณาดูอีกรอบนึงนะคะ
ผมว่าคุณพิจารณาจ่ายค่าอาหารตัวนี้ด้วยแล้วกันนะครับไปครับ
อ้าว
ว้ายมาเก็ตป่ามาเก็ตป่า
อะไร ครั้งนี้ทำไมหล่อนพูดถูกคะนักเก็ตปลาตัวเป็นคำของฉัน อะไรเนี่ยแล้วสั่งมาตั้งเยอะแยะฉันยังไม่ได้กินเลยให้ฉันจ่ายจะบ้าหรือเปล่า
ต้องขอบคุณคุณชาลีมากเลยนะคะที่ไว้ใจหนู
<laughs> ผมว่าคนที่คุณควรจะขอบคุณ น่าจะเป็นคุณฟีฟ่ามากกว่า
ฉันขอบใจนายมากเลยนะ
อืม
อุ๊ย
อันแน่ <laughs>